สวัสดีครับ ปู Thanakorn Janthee มาจากกทมครับ สาเหตุที่มานี่คือต้องการมาหาประสบการณ์ด้านการบินครับผม เพื่อได้นำไปเล่าสู่แก่สมาชิกในเพจชมรมนะครับ
ว่าเราแท็กซี่นี่ครูเหยียบอะไร
ออกเท้า rudder ครับใช่แล้วอยู่ข้างล่างมันใช้ เท้านี่เหมือนแฮนด์นะครับ อยู่บนฟ้าตอนนี้มันเหมือนเอวถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์
ให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เหยียบซ้าย
ใช่ครับ
Foxtrot Bravo clear for takeoff runway
Clear for takeoff runway one six Foxtrot Foxtrot Bravo
ตอน take off ขึ้นนี่ความรู้สึกก็โอเคครับครูกิจได้พาไปสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำหลาย ๆ ที่นะครับ เช่นศาลากลางน้ำไปดูปลาโลมา ไปดูป้อมพระจุลได้บินไปโฉบโฉบคนที่เล่น windsurf อยู่ครับ
Bangkok Approach ครับ Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Bravo สวัสดีครับ
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Bravo Approach สวัสดีค่ะ
Foxtrot Foxtrot Bravo four five seven zero passing over West Ocean Flight time one hour not above two thousand Foxtrot Foxtrot Bravo ครับผมเนี่ย
อ๋อศาลากลางน้ำที่ว่า
อ่าเป็นวัดนะครับเป็นวัดกลางน้ำ
นั่งเรืออ๋อ
อ๋อในนั่งเรือจากตรงนี้ครับตรงนี้เขตสมุทรสาครนะตรงเขตกรุงเทพ
ครับครับ
ได้สัมผัสด้านนี้ยอมรับว่าสุดยอดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานที่แห่งนี้ยอมรับว่าจับต้องได้นะครับ
ครับเนี่ยเรือเขาออกมาท่องเที่ยวดูนะครับ
Thai Smile two three four descend to one zero thousand feet.
Confirm connect Thai Smile two three four ครับ
Firm ค่ะ descend to one zero thousand feet.
ใช่ครับ one zero thousand Thai Smile two three four.
ในที่ชอบเนี่ยตอนนี้เรามุดเมฆนะครับเนี่ยเรามุดเมฆแล้วอยู่ในเมฆแล้ว
มองแบบมองไม่เห็นอะไรเลยดู
มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยเขาเรียก วี เอ็ม ซี คนที่ขึ้นไปหลงฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ว้าว โอ้เยี่ยมเลย โอ้ แตะทีมันก็ไปหมดเลย
แต่แรงจีคือแรงจี
อ๋อแรงจี
แต่มันร้องปี๊ดเมื่อกี้มันบอกว่าไม่ไหวแล้วนะอย่าทำฉันอีกนะฉันจะร่วงแล้วเนี่ยเครื่องบินมันเตือน นะครับอย่าอย่าฝืนนะปล่อยมือผมจะมาให้ตะกอนนะ อย่าฝืนอย่าฝืนนะ
อ่าลองสิ
อย่ามาร้องเป๊ะบอกไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันจะล่วงนะอย่าทำฉันนะ
อ่า
อ่ามันเตือนละ
อ่า
Landing ได้นิ่มมากครับ ผมถ้ามีโอกาสข้างหน้าจะพาครอบครัวมาอีกครับผม ขอบคุณครับ